สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูเด้งเอาไว้ทำทานที่บ้านกันนะคะสำหรับวันนี้หมูเด้งของเรานะคะ วัตถุดิบก็มี น้ำปลา ผงฟู น้ำมันงา แป้งมัน วันนี้เราใช้หมูบดติดมันหนึ่งกิโลนะคะ น้ำเย็นจัดค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา หมูบดนะคะ ตอนเราซื้อล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอากระชอนกรองให้แห้งนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาทำนะคะ อยากให้แช่เย็นทิ้งเอาไว้สักนิดนึงนะคะ ผงฟูค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันค่ะ สี่ช้อนโต๊ะแป้งมันนะคะจะช่วยทำให้หมูของเรานุ่ม แล้วก็ผงฟูเนี่ยจะทำให้เนื้อมีความฟูนะคะ น้ำปลาค่ะ สี่ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปปั่นนะคะ เติมน้ำเย็นจัดลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาหมูเด้งของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถุงเก็บแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วเราก็จะนำเอาออกมาประกอบอาหารตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเราสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ